สวัสดีครับ คงงงอะดิว่า ผมเป็นใครอ่ะ อืม ผมเป็นใครอ่ะ ผม อืม เนี่ย เนี่ยผม เอ่อ ผมชื่อว่า อ่ะ Kaito แล้วกันเป็นนามสมมติตามชื่อช่องเลย คือวันนี้เป็นวันหยุด เพราะว่า มันเป็นวันที่ต้องไปเรียนแหละ แต่ว่ามันเป็นวันหยุด ด้วย เนื่องจากโควิดอะนะ มันก็ ว่าง ไม่มีอะไรทำ ใช่ ว่าง จริงๆ อาจารย์สั่งงานแต่ยังไม่ทำ ก็วันนี้ จะมา ผจญภัยแล้วกัน ปั่นจักรยาน หนึ่งส่วนสิบสี่ เพราะหยุดสองอาทิตย์มั้ง น่าจะสิบสี่วันนะ ถ้าเกิดผิดพลาดก็ นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลังแล้วกัน ก็วันนี้จะมา ปั่นจักรยานผจญภัย ซึ่ง นั่นแหละ เดี๋ยว จะไปดูธรรมชาติด้วยกัน นี่พาทัวร์บ้านก่อน ไม่ทัวร์บ้านนี่ ทัวร์หลังบ้าน หน้าบ้านก็แบบโวยวายชิบหาย เปิดเพลงอยู่อะ โอ้ย โอ้ย แสงมันย้อนหน่อยทุกคน นี่คือ ต้นพริก เห็นปะ อืม ต้นพริกที่แบบเป็นพริกที่เผ็ดที่สุด สำหรับบ้านผมนะ แต่ว่า พวกทาบาสโกหรือว่าโกชิลลี่อะไรอะ นั่นแหละ ยังไม่เคยลอง อืม ก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้ มันจะย้อนแสงหน่อยอ่ะ อืม ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ แต่งตัวไป ปั่นจักรยานไปสำรวจ โลกในช่วงโควิดกันดีกว่า ซึ่ง ก่อนที่เราจะไปใช่ไหม ก่อนที่เราจะไปข้างนอก คุณต้องอย่าลืมอะไร นี่ อย่าลืมแมส แมสนี่สำคัญมากเลย ช่วงนี้มันก็เศรษฐกิจ ซบเซานะ ก็ รายได้จะหายไป ราคาแมสก็เริ่มสูงขึ้น ผมแนะนำนะซื้อตามพวกเซเว่นหรืออะไรมันจะราคาคงตัวกว่า ก็ประมาณนั้นแหละครับ ผมจะเตรียมไปก็คือมีแมส มีหมวก กันแดดกันแดด แล้วก็มีเสื้อคลุมกันแดดเหมือนกัน เอาละ เดี๋ยว ตัดภาพไปตอนที่ผมเตรียมตัวออกดีกว่า ไป
Clap. Yo.
อ่า เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมใส่แมสนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใส่ อ่า สถานการณ์แบบนี้มันก็ต้องใส่แมสเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาออกกำลังกายแล้วก็ผจญภัยต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ต่างๆนะครับ ใน ใน ที่ตรงนี้ <laughs> ผมไม่บอกว่าที่ไหน ถ้าเกิดคนรู้ก็รู้ไปครับ ไม่ต้องมาคอมเมนต์นะฮะ เพราะว่าผมไม่ดังอยู่แล้วไม่มีใครคอมเมนต์หรอก โอเค เดี๋ยววันนี้ จะถ่ายให้ดูนะว่าจะปั่นไปตรงไหนบ้าง ก็ขออภัยไว้ก่อนครับ ถ้าเกิด มันสั่นหรืออะไรครับ เพราะว่านี่คือกล้องโทรศัพท์ครับ ไม่ใช่ GoPro หรือ อะไรครับ ก็เจอกัน ตรงนี้คือหน้าปากซอยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเขตก่อสร้างนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาปั่นไปสำรวจตรงฝั่งนู้นนะครับ ก็เป็นการปั่นที่ ออกกำลังกายรีแลกซ์ก็ พักพักร่างกายตัวเองฮะ เขาเรียกว่าพักหัวเขาเรียกแบบ เออ วอร์มร่างกายไม่ให้แบบ อยู่บ้านแบบ เหนื่อยๆนะ เดี๋ยวผมจะมาพาปั่น พวกตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวเข้าไป ให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ขออภัยนะถ้าเกิดมัน สั่นนะ เพราะว่าผม ก็นั่นแหละไม่ มันไม่มีการสั่นนะครับ สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ สปอนเซอร์ เดี๋ยวผมพาไปสำรวจแต่ละที่นะ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังปั่นไปที่ตรงจุด save จุดพักตัวเองนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดพักที่ ร่มเย็นแล้วก็ ดีอยู่นะครับ เพราะว่ามีเสียงนกให้ฟัง แต่ว่าเสียงนี้ก็คือขยะเยอะมากเลยครับที่นี่ ก็ ผมอยากเก็บนะ แต่ว่าคงไม่ไหวอะคนเดียว กลับรถกัน เฮ้ยตรงนี้จะมีรถมา เดี๋ยวผมเข้าซอยก่อนนะครับ คลิปนี้จะอาจจะยาวๆหรือว่าตัด นะครับ ไหนๆเข้าซอยมาแล้วผมจะพาไปดู คลองนะครับ เป็นคลองที่ โอ๊ย เข้ายากมากเลยครับ อืม ก็จะเป็นคลองประมาณนี้นะ เรียกว่าจุดพักจุดพักหนึ่งได้เลย ตอนเด็กผมเคยมาอยู่ ตรงนู้นมีคนด้วย ก็ ถามว่าสวยไหมมันก็สวยแบบ ธรรมชาตินะร่มเย็นดี แต่ว่า ก็เน่าอ่ะน้ำเน่าอ่ะ <laughs> เข้าใจสภาพน้ำเน่าปะ เออมันก็เป็นอย่างนั้นแหละน้ำเน่าอ่ะ มันก็สวยดี ผม ไม่ใช่ช่างภาพมืออาชีพนะก็ ถ่ายคลิปไม่เก่งอ่ะคลิปแรกด้วยซ้ำที่ถ่ายเอง ก็ ไปต่อเลย let's go คลิปนี้มันอาจจะสั้นนิดนึงนะฮะเพราะว่า ผมถ่ายไม่เก่ง เดี๋ยว ไอ้ทางนี้ก็คือทางนั้นแหละครับ เดี๋ยวพาไปตรงนู่น มันเคยเป็นที่มั่วสุมอยู่ พักหนึ่งนะฮะ โอ้ยล้ม เออ ก็ ตอนเด็กๆอ่ะผมเคย มาอยู่เคยอยู่อยู่เล่นแถวนี้เว้ย แล้วทีนี้มัน เป็นที่มั่วสุมอ่ะมีทั้งคน คนเขามามีอะไรกันแถวนี้เยอะด้วย แล้วก็แบบ มีคนมาฉี่มานู่นมานี่กินลงกินเบียร์เหล้า การพนันก็มี ก็แบบอ้ออ้อยยางแตกป่ะเนี่ย ก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะเป็นที่ของคนอื่นผม มาแวะแค่นี้แหละ เออขอ ดูอย่างแป๊บ <laughs> เสียงเมื่อกี้ไม่ไว้ใจเลยอ่ะ ยังไม่แตกเนาะ โอเค ไป อันหนึ่งนะครับ ไป คงสงสัยสิว่าทำไมผมไม่หาที่ตั้งกล้อง ใช่ ถึงผมตั้งไปมันก็หลุด <sighs> ลองมาแล้วครับ ไป ตรงนี้ก็สำรวจ ไม่เต็มร้อยหรอก แค่ระยะสั้นๆ อันนี้น่าจะมีแค่สิบสี่ part นะ ที่ผมทำอ่ะก็ตามวันเลยสิบสี่วัน ผมอยากยกล้อให้ทุกคนดูนะ แต่ว่าผมต้องถือกล้องมือหนึ่ง โอเค ตรงนี้ จะเป็นที่ที่ผมฝึกจักรยานครั้งแรกนะครับ ก็ ก็คือ จักรยานคันนี้ผมฝึกนานสุดแล้ว ส่วน สามารถมาฝึก รถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับแถวนี้ ทางแบบเนี้ย ผมนี่อยากจะแบบ ยกล้อขึ้น อ้อย ลมแรง ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่าตั้งแต่ต้นนะนะ แต่หวังว่าจะได้ยินกันนะครับ เพราะว่า เพราะว่าผมปั่นไปปั่นมาผมก็แบบ หอบใส่แมสปั่นจักรยานคิดดู ใส่แมสปั่นแล้วมันก็แบบ โอ้ shit ผมอยากจะปั่นไปทางนั้นนะ แต่ว่าลุงเขาทำงานอยู่อะ ผมเลยไม่รบกวนดีกว่า ก็ วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้เนาะ อืม เดี๋ยวผมเสริมทางลัดให้ เป็น shortcut นะ เส้นทางลับ ผมอาจจะไม่ค่อยพูดเลยนะ เพราะทางนี้ผมไม่ค่อยรู้จัก มีหมาด้วย น่ากลัว ทางนี้เป็นทางที่ผมเคยใช้ผ่านตอนเด็กๆนะ ซึ่งนานแล้ว ประตูเนี้ย หลังประตูจะมีแมวตายที่นอนโครงกระดูกอยู่อะ <laughs> อายะ มันเป็นทางที่ผมไม่อยากผ่านเพราะว่า หินเยอะ ไป มันก็จะทะลุมาตรงหน้าบ้านผม ซึ่งเปิดเพลงอยู่ เสียงดังมากเลย เดี๋ยวปั่นไปอีก ก็จะไปดูเส้นทางหน้าหน้าซอย พาร์ทหน้าผมอาจจะทำเป็น ทัวร์ฝั่งนู้นก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางก่อสร้าง คือผมก็ไม่ได้อยากรบกวนมากอะนะ คลิปนี้จะถึงสัก ห้านาทีไหมเนี่ย หรือว่าจะถึงสักสิบนาทีหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ โอเค คือผมมีความเซียนอยากลงยกล้ออะ อยากยกล้อให้ทุกคนดูอะ แต่ว่าแบบ มันจะถือกล้องยังไง จะให้ผมคาบเหรอ อืม เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวผมหาวิธี ถ้าเกิดผมเงียบแสดงว่าผมคาบกล้องอยู่ <laughs> ดูจากเงานะ นี่คือแดดนะ โอ้โห ฮะ ตาเบลอหมดแล้ว ถ่ายเงาตัวเองไม่เจอ เมื่อคุณถามว่ายก อ่า ยกล้อมือเดียวได้ไหม ผมจะมาลองทำให้ดู ขอทำในทางปกตินะ ทางแบบ โอ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ แก้วเยอะอะ ผมไม่ค่อยอยากขี่อะไร เอ้ย ไม่ได้ว่ะ รถจะคว่ำ โอเค ผลสรุปก็คือไม่ได้นะ แต่บางคนอาจจะได้ก็ได้ แล้วแต่ความสามารถของคุณนะ หรือว่าจักรยานของคุณมันแบบ เออ มันดีอะ ดีกว่าคัน กระจอย กระตริกกระจอยลอยของผมอะ ก็ประมาณนี้นะ คลิป ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวผมจะ ไปปิดตรง จุดเซฟเราแล้วกัน ผมจะไม่อายคน น่าจะนะ เดี๋ยวผมใส่แมส นี่ไง โชว์การ โชว์การปล่อยแฮนด์ ดูเงาดิ อย่างเฟี้ยว โอเค เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะครับ กลับรถด้วย เอาละครับ ก็ เอ้ย กล้องเริ่มไม่ชัด ก็วันนี้เป็นวันที่ออกกำลังกาย ถือว่าเล็กน้อยนะ เพราะว่า ผมทำอะไรมากไม่ค่อยได้ เพราะว่าผมห่วงกล้องตกไง นั่นแหละ มันเป็นมือถือด้วยแหละ ที่ใช้งานอยู่ ทีนี้ มันจะจับหรือจะอะไรก็ไม่ได้เนี่ย ผมหาแสงไม่เจอ ตรงด้านหลังผมเขาทำงานอยู่นะ ผมก็ ไม่อยากไปขวางทางรถเขาอะ ตรงนี้จะเป็นเขตนกนะ ขอเปิดมานะครับทุกคน ตรงนี้จะมีนกเว้ย เห็นไหม มันจะชอบร้องอ่ะ ผมชอบมาเล่นกับพวกมัน เนี่ยแหละวันหยุด วันหยุดจากโควิดนะ ผมอยากไปโรงเรียนมากๆเลย คิดถึงเพื่อน คิดถึงทุกคน ทำไงได้อะ ไม่มีแสงเลยเว้ย อ๋อ ขอโทษด้วยนะ ผมจะบอกอะไรให้ ผมเป็นคนตัดคลิปไม่เก่งหรืออะไร มีรถมาแล้วด้านหน้า เจอกันนะครับทุกคน เดี๋ยวตัดภาพไปตอนปิดคลิปจริงๆ ไป อืม สวัสดีครับ ถึงบ้านแล้วนะ โอ้ร้อนมาก ด้านหน้าก็จะมีเสียงนะนะ เพราะว่าปู่ผมทำอะไรก็ไม่รู้ ปู่ผมเมาโห ด้วย เถอะ ถอดแมสนะทุกคน ถึงบ้านเราก็ต้องล้างมือ เรามีเจล ใช่ ไม่ ปิดยี่ห้อไว้ ไม่ต้องสปอนเข้าหรอก แต่ว่าต้องแจกทุกคน สปอนเข้าผมก็ได้นะ อืม ผมจะไปแจกทุกคนให้ ปั่นจักรยานแจกด้วย ก็มาล้างมือด้วยเจลกันดีกว่า ชวิง มือสะอาดแล้วทุกคน ตรงนี้ ตรงนี้เป็นแผลนะ ไม่ใช่รอยสกปรก อืม ผมลืมบอกทุกคนไปก็คือ กินน้ำก่อน ก่อนไปข้างนอกนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าแดดมันแรง ดูปากผมนี่ปากผมแห้งไปแล้ว อืม กินน้ำ วันละ เท่าไหร่แปดแก้ว หรือว่าสองลิตรเหรอ ไม่รู้ผมจำไม่ได้ ผมไม่ค่อยแคร์เรื่องนี้ ผมแคร์ด้วยเหรอหืมถ้าผมแคร์ปากผมจะแห้งขนาดนี้เหรอ อืม ถามทุกคนดู ก็ แป๊บนึงขอโทษนะ ร้อนนะครับ อืม ว่าไงเดีย โควิดนี้ก็ เฝ้าระวังกันทุกคนด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยจาก Kaito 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 และ Kaito เออ มุมนี้แหละ อืม แสงน่าจะดีสุด ก็ เป็น เรียกว่าเป็นคลิปแนวผจญภัย Exercise Relax รวมกัน เป็นวล็อกก็ได้ หรืออะไรของคุณ ตามที่คุณจะบรรยาย นั่นแหละ ผมทำคลิปไม่เก่ง ตาผมยังไม่อยู่กับกล้องเลย กล้องอยู่ไหน กล้องอยู่นี่ เออ ก็ บ๊ายบายนะทุกคน เจอกัน อี พี หน้า อันนี้คือ อี พี แล้ว อี พี แรก อืม อี พี แรก เจอกัน อี พี หน้าหวังว่าคง ดีกว่านี้ บ๊ายบาย ชายี่ห้ออะไรวะ อร่อยสัสเลย อร่อยมาก เข้าด้วยสปอนเซอร์อะ เข้าดีสัส